นกอะไรพี่
เขาใหญ่ครับ
อุปกรณ์เยอะนะแน่นอน นกอะไรนะพี่ นกอะไรนะ
นกเขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่
ครับผม
โอ้ยเป็นขนร่วงเลย
เออมัน <laughs> ติด ดิ้นขนร่วง
ติดกล้องด้วยเหรอ
ครับ ลง YouTube ครับ ครับ อ้าว เจ้าราหูอมจันทร์จะให้แล้วครับ เสียงกลางครับตัวนี้ เสียงกลางครับ เจ้าราหูอมจันทร์จะให้สุดๆแล้วครับ มาไวครับตัวนี้ กี่เกมสี่นาทีครับ เสียงกลางครับตัวนี้ สุดยอดครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้าราหูอมจันทร์ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ